สวัสดีครับผมวันนี้เราร้าน Magnet Miller นะครับวันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าใหม่ตัวหนึ่งนะครับจริงๆก็เป็นสินค้าเก่าของเรานะฮะเพราะว่าขายมานานแล้วเหมือนกันเนี่ยนะฮะเจ้าตัวนี้นะครับก็คือตัว hanger นะครับตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กนะครับซึ่งเป็นแม่เหล็กที่หล่อเบ้าเข้ามาอย่างดีนะครับมีตัวยึดติดนะครับจะขายพร้อมชุด carabiner ใส่มาแบบนี้เลยถ้าใครอยากจะเปลี่ยน carabiner ก็สามารถถอดได้นะครับปกติจะเอาไว้ใช้กับงานกั้น โซ่ของแขวนอะไรพวกนี้นะครับแต่มาช่วงหลังเนี่ยมีลูกค้าหลายท่านซื้อไปแล้วนำไปประยุกต์ใช้จน คิดว่าเป็นแนวคิดที่ดีเราก็เลยมาลองทดลองให้ลูกค้าทุกท่านดูด้วยนะครับก่อนอื่นเลยสิ่งที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้เป็นตู้ปลาของผมเองนะครับ ผมก็ลองจำลองสถานการณ์ดูนะครับคือ มีลูกค้าหลายท่านนำไปใช้ในการเก็บกู้เหยื่อปลอมแล้วก็ของแปลกปลอมที่อยู่ในบ่อปลาหรือบ่อตกปลาต่างๆนะครับแล้วได้ผลดี นะครับทางเราก็เลยจะมาเทสให้ดูว่ามันทำงานยังไงนะครับ ในตู้ปลาตอนนี้คือผมก็ฝัง เหยื่อปลอมไว้นะครับ มีทั้งฝังด้วยหินนิดหน่อยมีเสียบไว้ให้พอเห็นมีอะไรบ้างนะครับหลักการ <coughs> ส่วนใหญ่ในการกู้เนี่ยมันจะมีอยู่ 3-4 แบบ อันนี้ต้องขอเรียนตรงๆคือพูดตรงๆเลยในลักษณะที่แอบกู้นะครับก็คือไม่ได้รับอนุญาตให้ทำนะครับส่วนใหญ่ก็คือจะทำการใส่ สาย PE นะครับแล้วก็ผูก shock lead ไว้นะครับแล้วก็ตีแบบเหยื่อปลอมนี่แหละเสร็จปุ๊บ พอเมื่อถึงพื้นปุ๊บให้กรอช้าๆนะครับสิ่งที่เป็นเหล็กที่อยู่ใต้น้ำมันจะถูกแม่เหล็กตัวเนี้ยซึ่งมันมีความแรงสูงเนี่ยดูดติดขึ้นมานะครับกรอช้าๆนะครับแล้วพอได้ขึ้นมาปุ๊บที่ผมทดลองก็จะได้พวกเหยื่อปลอมพวกตะกร้อตะขอตะปูอะไรต่างๆที่อยู่ใต้น้ำนะครับ แต่ในส่วนของคนที่ได้รับอนุญาตนะครับเช่นเจ้าของบ่อหรืออนุญาตให้ทำได้อะไม่ผิดอะก็วิธีที่แนะนำจริงๆแล้วผมอยากให้ใช้เชือกมากกว่าเพราะว่ามันจะได้เหนียวแน่นหน่อยนะครับเพราะบางทีสมมุติเราบังเอิญไปเจอแผ่นเหล็กใต้น้ำหรืออะไรก็ตามเนี่ยพอมันติดหนึบปุ๊บมันเหนียวนะครับแรงยกตรงนี้มันสูงมากเพราะฉะนั้นมันจะทำให้ยื้อพอยื้อปุ๊บอาจจะทำให้เอ็นขาดแล้วเสียของไปได้นะครับ วิธีใช้สำหรับบ่อปลาทั่วไปเราก็แนะนำให้เป็นเรือดีกว่าครับอยู่ข้างบนแล้วพี่ผูกเชือกไนล่อนไว้เลยเหนียวๆนะ2เส้นก็ได้ เสร็จปุ๊บ ลากไปตามหน้าดินเลยพายคนนึงพายหรือจะพายเองก็ได้แล้วก็ลากไปตามหน้าดินพอรู้สึกว่ามันมีน้ำหนักพอสมควรก็ดึงขึ้นมาแล้วก็เก็บกู้ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคคราวนี้มาดูประสิทธิภาพมันกันมันจะสมคำโฆษณาไหมนะครับอันนี้ผมก็ลองจำลองดูนะฮะพี่ ว่ามันเป็นเหยื่อปลอมที่ท่านตีตีขาดขาดอะไรพวกนี้นะฮะ โอเค ผมจะเริ่มตั้งแต่ด้านซ้ายก่อนนะครับ อันนี้ผมจำลองหมดทุกอย่างเลยนะ อย่างไอ้ปลั๊กเนี่ย เห็นไหมฮะ จะไม่มีตะขอนะฮะ คือเอาเป็นแบบว่าแบบบางทีอาจจะผุพังไปแล้วอยู่ใต้น้ำอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ อันนี้ผมลองสมมุตินะฮะ ขออนุญาตใช้นิ้วนะฮะ เพื่อความง่ายนะครับ ปั๊บ สมมุติว่ามันลงไปปุ๊บใช่ไหมครับ ลักษณะในการลาก ผมกะให้เป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือลาก เมื่อลากผ่านปุ๊บ มาแล้วนะครับ 1ตัว นี่ไม่ได้ติดตะขอเลยนะครับ นี่ติดแค่ห่วงนะฮะ สังเกตนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพลิก เห็นไหมครับ ติดห่วงนะฮะ ไม่ได้ติดตัวตะขอเลยนะครับ อ๋อ ไม่ใช่ห่วงด้วย เดี๋ยว โอ้ ติดไอตัวลูกเหล็กที่อยู่ข้างในที่สร้างเสียงนะครับ อ่ะ ตัวแรกมานะฮะ ปึ๊บ แต่พอดีหน้าสัมผัสมันหมดละ อ่ะ ถือว่าได้ตัวหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ ปึ๊บ นี่ก็ยังแน่นอยู่นะครับ โอเค แต่จริงๆแล้วมันได้มากกว่านั้นเยอะครับ สมมุตินะครับ ผมทำการลากนะครับ ผ่านทางเส้นนี้นะครับ ตืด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 ผมลอยก็ได้นะ ลอยจากพื้นเลยนะครับ สังเกตนะฮะ ลอยจากพื้นเลยนะครับ เนี่ยครับ มาแล้วกระดี่หนึ่งตัวนะครับ สมมุติว่าผมยังลากไปต่อนะครับ เนี่ยลากไป ลากไป นี่ผมยังลอยอยู่นะครับ ยังไม่ได้ติดพื้นแม้แต่น้อยนะครับ มาอีกแล้วครับ กระดี่ตัวที่สอง นี่กระดี่ใหญ่นะครับ กระดี่ลูกกอล์ฟนะครับ มาเรียบร้อย ผมฝืนต่อเลย ผมลากต่อ มีหินมีอะไรให้ลากโดนด้วย ไม่หลุดแน่นอนครับผม แน่นมากนะครับ เนี่ยลากให้คุ้งน้ำเลย อันนี้มันจะเหลือน่าจะแรตทิลอีกตัวหนึ่งนะครับ แรตทิลตัวนี้เป็นพลาสติก มีแค่ห่วงที่เป็นเหล็กนะครับ ผมจะลองลากเข้าไปใกล้ๆดูนะครับ เดี๋ยวนะฮะ มันลากไม่ลงติดกระดี สมมุติเอาลากแบบผ่านๆเลยเอา โอเค ก็ยังได้ตัวนะครับ อย่างที่เห็นนะฮะ แต่ถ้าสมมุติจุดสัมผัสนะฮะ หน้าสัมผัสมันไม่พอเห็นไหมฮะ เนี่ยตะขอมันติดนะฮะ แต่ถ้าตะขอปลายด้านล่างเนี่ยมันไปติดกับหิน มันก็มีโอกาสที่แบบมันจะหลุดเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ตีส่วนใหญ่ก็ต้องตีซ้ำเหรอครับ จากประสบการณ์ก็คือตีซ้ำลงไปที่เดิม ถ้าเรารู้สึกว่ามันติดนะครับ เนี่ยครับ อย่างเหยื่อปลอมผมตีง่ายๆเลยแล้วกันนะ ตัวหนึ่ง80 บาทพอสำหรับถูกๆนะครับแรตทิลอาจจะแพงหน่อยอะไรเงี้ย ขึ้นมาบางทีตีไป2ไม้ก็คุ้มราคาแล้วครับผมนะฮะ ตัวนี้เคลือบอย่างดีครับ มีตัวเห็นไหมฮะ จะสังเกตว่าตัวแม่เหล็กจะมีเบ้าอยู่นะครับ เป็นเบ้าเฉพาะหล่อมาพอดีเป๊ะ ทำการล็อกข้างในเสร็จเรียบร้อย ไม่ต้องดัดแปลงครับ เพราะไม่งั้นถ้าคุณซื้อแม่เหล็กรุ่นอื่นของเราไปนะฮะ คุณต้องไปดัดแปลงทำเบ้าสวม ทำไปทำมาราคาเกินครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ย 450 บาทนะครับ โรงงานที่ผมดีลอยู่ด้วยเนี่ยคือผมดีลจนชัวร์ละว่าเจ้านี้ดีที่สุดนะครับ ก็เลยกล้าเอามาขายนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะฮะ ส่วนผลงานการลากของผมเนี่ยผมมีให้ดูใน Facebook นะครับแต่ว่า ก็ไม่อยากโชว์มากนะฮะผมบอกตรงๆว่าผมแอบทำนะครับก็ผมด้วยความเสียดายเหยื่อนะฮะปลาบ้างผมหลุด ปลาบ้างผมหลุดผมก็เลยต้องทำนะครับผมก็ได้ปลาบ้างมาแล้วก็แถมตะกร้อแถม ตะขอรวมไปถึงผมได้เหยื่อปลอมเพิ่มมาอีกพอสมควรเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็นี่เป็นประสิทธิภาพของมันครับผม ในการทำงานจริงก็ห่วงอย่างเดียวฮะเรื่องตีขาดนะครับเพราะน้ำหนักมันก็ประมาณหนักกว่าเหยื่อปลอมนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากให้ผูกให้แน่นหรือใช้ PE ให้มันหนาหน่อยละกันนะเกรดตกปลาบึกปลาชะโดอะไรอย่างนั้นน่ะแล้วเวลาดึงอย่าดึงแรงครับ เดี๋ยวผมจะลองลากสุดท้ายดูนะครับในกรณีสมมติพี่ลากตีมาเรื่อยๆเนี่ยแล้วมันติดกับหินเนี่ยขูดกับหินเนี่ยนี่ผมกดเลยนะฮะเนี่ย ไม่หลุดนะฮะ มีโอกาสที่ไอตัวสุดท้ายจะหลุดเนี่ยแหละเพราะว่ามันติดแค่ตะขอนะครับเห็นไหมฮะแต่ก็ไม่หลุดนะฮะ แล้วเวลาพี่ตีมาทีนึงถ้ามัน มีตัวอยู่จริงเนี่ย ได้แบบนี้แน่นอนครับการันตี นะครับเดี๋ยวตอนนี้กำลังเตรียมวางจำหน่ายในร้านตกปลาชั้นนำอยู่นะครับสนใจก็ ซื้อตรงได้จากเรานะครับร้าน Magnet Miller นะครับทาง Lazada ก็สั่งได้นะครับสำหรับต่างจังหวัดหรือถ้าบังเอิญเจอร้านตกปลาก็ สามารถซื้อได้เหมือนกันครับผมราคาเดียวกันนะครับโอเคขอบพระคุณมากครับที่รับชม